อยู่ถนนกรุงเทพบางกรวย แจ้งวัฒนะ 14 นี่สถานีรถไฟฟ้าไหม สถานีรถไฟฟ้าแจ้งวัฒนะ 14 14 นี่น่าจะเป็นปากซอยแจ้งวัฒนะ เดี๋ยวรีวิวขึ้นทางด่วน ทางด่วนพิเศษศรีรัช ตรงไปปากเกร็ดเลี้ยวซ้ายถนนประชาชื่นเลี้ยวขวาถนนสวงประภา อยู่หน้าโลตัส
ง่วงนอน
ตรงไหนแล้วอ่ะ กี่สะพานแล้วเราขึ้น กี่สะพานแล้วเราขึ้น มันต้องขึ้นสองสะพาน เทศบาลนครปากเกร็ดตรงไป เกาะเกร็ดตรงไป ศูนย์ราชการนนทบุรี
สะพานถึง
เออทำไมอ่ะ โอ้บอกป้ายบางนา
ถึงแล้ว
เออไวจัง สองแล้วมั้งเมื่อกี้เรา นั่งเรือ ใช่ไหม
ป้ายสีน้ำเงิน
เลี้ยวซ้ายบางนาดาวคะนอง ตรงไปปากเกร็ด เนี่ยขึ้นทางด่วนขึ้นตรงเนี้ย ด่านเก็บ ค่าผ่านทางรถบรรทุกชิดซ้ายเข้าด่านช่าง ตรงนี้มันไม่เก็บเลย มันไปเก็บนู่นที่นู่นที่เดียว นะ เมื่อก่อนมันคิดจะทำด่านเก็บเลย คิดจะทำด่านเก็บแล้วอยู่ๆเลิกเลิกเลิกดีกว่ายังไงก็ต้องไปชำระข้างหน้า
กลัวว่าติดนะ
อันตรายเนาะ
พุ่งมาใช่ไหม กินข้าวยังคะ
อ๋อกินก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้ขึ้นทางด่วนนะครับทางด่วนพิเศษศรีรัตน์ บรรยากาศ อันนี้ถ่ายไปหลายครั้งแล้วนะจำ ถ่ายแล้วถ่ายอีกถ่ายแล้วถ่ายอีก
ชา
นอนในรถมา กี่คืนนะ
ไม่อาบน้ำเลยนะ
ตลาดไทยไม่อาบตลาดไทยครั้งเดียว
นอนในแถวบ้านนอก2 วัน
เมื่อคืนนอนปั๊มที่แรกก็จะ กลับ ยังไงบ่อยไม่ถูก มั่วตัดสินใจไม่ถูกจะออกซ้ายออกขวา อ่ะไปหาไปนัดอีกวันหนึ่ง ไปนอนที่นั่นดีกว่ามันได้ชาร์จแบตด้วย นั่งชาร์จแบต มันไม่มีตรงไหนได้ขโมยไฟได้แต่ตรงปั๊มนั้น กลับไปตรงนั้นมา
ความสุพรรณมาเลย
ไม่เห็นมีปั๊มไหนที่ขโมยไฟได้ ก็ได้เหมาะจุดข้างหน้าก็นั่งกับโต๊ะได้ นั่งกว้างโต๊ะได้ด้วยต่างหาก รีวิวถนนครับเป็นถนนทางด่วนขึ้นมาบนทางด่วนไปทางดาวคะนองไปออกแถวบางขุนเทียน ไปออกโน่นสมุทรสาคร